เมื่อก่อนผม cast เกมได้ห่วยมากเลยอะครับ แต่ตอนนี้ผมได้เห็นพี่AMIGHOSTZแล้วก็ได้ Skype ของพี่เขาอะครับ ผมก็ขอคำแนะนำดีๆจากพี่AMIGHOSTZพี่เขาก็ให้คำแนะนำดีๆมากเลยครับ ก็ผมจนผม cast เกมดีกว่าเมื่อก่อนนะครับ ก็ แล้วพี่เขาก็แนะนำเกมให้ผมเล่นแล้วก็แนะนำการ cast ให้ผม ผมก็อยากดังใน YouTube เหมือนพี่เขาครับ แต่พี่เขาเคยบอกผมว่าเมื่อก่อนพี่เขาก็ไม่ได้ดัง แต่ผมตอนนี้ผมรู้ว่าไม่มีใคร cast เกมแล้วดังเลยนะครับ พี่ขอแนะนำให้ผมเสริมมุกตลกไปในการ cast ครับ พี่ขอยอมรับฟังทุกคำปรึกษาของผม ผมก็อยากแสดงความขอบคุณด้วยคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับพี่Amighostzหวังว่าความขอบคุณนี้จะถึงพี่Amighostzนะครับ พี่เขาคงจะได้ดูนะครับ